ครับ รองทรงสูง ครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูเลย มีอะไรก็พูดไป เหตุผล เสียงอะไรเข้ามา
ครูจะตัดนะครับครูจะตัด
ครับ ดูนะครับเนี่ย ผมจะตัดรองทรงสูงโดยไม่ต้องใช้เบอร์เลยครับใช้หวีอย่างเดียว รองทรงสูงเหนือริมใบหูรองทรงกลางกลางหูติ่งหูอันนี้อธิบายให้เขาเข้าใจเฉยๆ ครับเราก็นั่งเฉยๆแล้วก็ยิ้มไปบอกว่ายังไม่มีแฟนเรียนม.1 คิดว่าอยากจะมีแฟนเป็นกระเทยแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องคนดังนะครับถ้าเราไม่ได้เราก็ทำใจเอาโลกโซเชียลเป็นโลกที่จับต้องได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อะไรที่ควรเชื่อก็เชื่ออะไรที่ไม่ควรเชื่อก็เชื่อผมนะครับเพราะเด็กม.1 ส่วนใหญ่จะได้แฟนทอมกับกระเทยเป็นคู่กันครับเพราะว่ามันไม่ต้องแต่งเอาเลยฟรีๆครับ นี่นะครับคือกฎหมาย เขาเรียกว่าสมรสเท่าเทียมเด็กทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนไป เพราะอยากมีแฟนเป็นทอมก็ได้ อยากมีแฟนเป็นกระเทยก็ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งไม่บอกว่าแปลงร่างหรือไม่แปลงร่างเอาไว้ใช้งานตอนหลังก็ได้ใช่ไหมครับ นี่คือเหตุผลของเด็กเด็ก บ้านนอกเราเนี่ยนะครับไม่รู้เลยว่าสมรสเท่าเทียมคืออะไร รองทรงสูงก็คือรองทรงสูง ให้ดูชัดๆนะครับฝั่งซ้าย อันนี้ดูฝั่งขวา ให้ดูข้างหลังก่อนดีกว่า ให้ดูข้างหลังก่อน เพราะว่าทางซ้ายทางขวามันไกลกล้องเกินไป ดูข้างหลังนะครับ ทางอ้อนก็ตัดแบบ ตามอัธยาศัยแหละครับ สวยไม่สวยก็อยู่ที่คนนั่งนี่แหละครับก้มลงนิดนึงก็ใช้ได้เลยครับนะ เอาหวีสร้างแบบเฉียงอย่างนี้ครับ45 องศาหงายฟันหวี 20-30 แล้วแต่เราต้องการ ไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากความสวยงามเท่านั้น ขาวนวลดำกลมกลืน ขาวนวลดำกลมกลืนถ้าขาวด่างลายก็ไม่ใช่ไม่ได้ ครับ นี่นะครับผมก็ทำให้ดูอย่างละเอียดนะครับข้างหลังก็ดูอย่างนี้ครับ ก้มลงนิดนึงครับอย่างนั้นแหละครับ รองทรงสูงก็จะอยู่ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ ถ้าเราเอาต่ำมันก็ติ่งหู การสะบัดปัตเตอร์เลียนนี่เป็นเทคนิค คือต้องลองทำดูบ่อยๆแล้วมันจะรู้ไปเอง ว่าปรับฟันลงต่ำสุดแล้วก็สะบัดอย่างนี้ ฟันนี้มันปรับได้ถ้าสูงสุดมันจะขาวไป นี่ถ้าอย่างนี้ตรงนี้ดำตรงนี้ขาวก็ต้องเอาเขตนี้ไปแหวก ครับ ก้มนิดนึงครับอย่างนี้เราก็บอกแขกได้อย่างนี้ดูไม่เท่ากันเราก็ไล่ขึ้นนิดนึงอย่างนี้ ปึ๊บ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 แล้วมันจะได้แนวเดียวกันปื๊ดปื๊ดปื๊ด ครับ ถ้ามันเป็นขอบเราก็เอาหวีซองขึ้นอย่างนี้ ซองขึ้นอย่างนี้มันก็จะหายเป็นขอบ ศีรษะคนมันไม่เหมือนกันแล้วก็ดูจุดนี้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  สองข้างให้เท่ากันปึ๊บ ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวา ดูว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ขยับขึ้น อย่างนี้ ด้านบนความยาวเท่าเดิม ความยาวเท่าเดิมเราก็ดูฝั่งขวา เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นขอบเอาหวีรับถ้าเป็นขอบเอาหวีรับถ้าเป็นขอบเอาหวีรับ ถ้าไม่เป็นขอบเราก็สะบัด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  งะกระดกฟันหวี20 30 20 30 องศาองศาคืออย่างนี้ครับนี่ นี่90 องศาอย่างนี้นี่ 4 20มันจะขนาดนี้แหละ หัวคนเรามันไม่กลมเหมือนโลกมันเป็นกลมเหมือนมะกรูดอะ บางคนก็หัวเบี้ยวก็มีแม่นอนทับให้กินนมข้างเดียวก็มีหัวก็บูดหัวก็เบี้ยวก็มี อันนี้คือเป็นเทคนิคของช่างที่จะต้องสังเกต คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน มนุษยวิทยาเกิดขึ้นมาแม่เลี้ยงยังไงก็ต้องเอาอย่างนั้นถ้าด้านหน้าเขาจะเอาเสมอบนคิ้วนะครับดูนะครับ วิธีตัดข้างหน้าบนคิ้ว ดูนะครับ เขาบอกว่าบนคิ้วก็คือขนาดนี้ เอาฟันหวีมาจิกกับคิ้วแล้วก็ทำหวี20 องศาแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนปาดอย่างนี้ สักหวีลงกับคิ้วแล้วมันพอมันเด้งขึ้นมันจะอยู่บนคิ้วพอดีนั่น ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันสักลง ตรงคิ้วแหละแต่ว่า หวีมันจะเฉียง45 20แล้วแต่ แล้วก็ปาดให้มันได้แนวเดียวกัน ปึ๊บ ปึ๊บนี่แล้วก็หงายฟันดูอย่างนี้ว่าตรงไหนไม่ดีปึ๊บนั่น หล่อซะไม่มีที่สิ้นสุดม.1 อายุกำลังดีสนใจติดต่อได้ 0887260729 นะครับ โทรมาหาได้เลยรับทุกสาย แต่ คุยอย่างอื่นไม่เอาคุยเรื่องทรงผมเอาเนาะ ถ้าคุยอย่างอื่นต้องไปคุยกับตัวเขาเองโลกโซเชียลจับต้องได้เป็นบางส่วน เช่นสั่งซื้อสินค้าทรงผมชโดตีแปลงอย่างนี้ก็มีขายนะครับ ทรงชโดตีแปลง ก็มีขาย นี่ครับ อย่างนี้นะครับผมตัดให้ดูแล้วก็มากึบขอบอย่างนี้ให้มันขอบเป็นสวยๆนี่ ครับ ถ้ามีอะไรก็โทรถามได้เลยนะครับ 0887260729 อ.อ้อนกันงาอยู่ใน YouTube ก็โทรติดต่อได้อาจารย์อ้อนไม่ว่าหรอกครับ ถามเรื่องทรงผมอย่างเดียว ถ้าเรื่องอื่นอาจารย์อ้อนก็ไม่คิดหรอก ให้เด็กมันคิดเอาเองว่ามันจะไปผสมพันธุ์กับกระเทยหรือทอมใช่ไหมครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับเสร็จแล้วครับให้ดูรอบเลยครับเนี่ยลองทรงครับเนี่ยให้ดูรอบเลย ปืดปืดหล่อจริง นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงชัดๆเลยครับ